ขอเชิญคุณตา หมอช้างนะครับ ขอเรียนให้ ท่าน ที่เคารพทุกท่านนะครับได้รับทราบ ตอนนี้
นี้นะครับหัวควานช้างกำลัง ขึ้นไปชั้นบนนะครับ เพื่อที่จะ
ขอเชิญด้านหน้าเลยครับคุณพ่อขาว ตัวผมนะครับ สำหรับข้างบนนี้ตัวผมก็ขึ้น ปักเครื่องเซ่นไหว้ก่อนนะครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ ยกเครื่องไหว้เครื่องเซ่นไหว้ลงไปข้างล่างนะครับก็คอย ครับเตรียมธูปให้คุณตาปักไหว้ท่านนายอำเภอปักเสร็จก็คุณตา อ้าวทางผมนี่ก็ขอเหล้าสี่สิบขวดหนึ่งเออได้แล้ว
เซนประกำ เซนปาสุปานใจเซนประกำอันจังเงจังเงิมดื้อดีตะลอกมือกระมองไม่ดอง เออนุเท่าไม่เท่าปู่ย่าตาทวดปู่ย่าตายายวันหนาวันไหนก็จะงอจะจาหนึ่งก่อนหนึ่งเจ้าเด้อนี่ประเพณีสุเสให้เคยวาจูดังเดิม เออยะตาเออแซมลงประกำอาเจียงนึกตรวจนึกตรวจปู่ย่าตาทวดเกิดภาวาจูรุดังรุเดิมมาก็อันอันตุงอจุจาสมสาบเลยบืนเด้อนี่ลงลัวลงประกำอาเจียงสุกองบัว
จูจ้าจูงอย
โอสุกไตรจุจ่าจะงอยนึงก่อนนึงเจ้าเด้อนี่ปลาลุงปลาป้าเปาเออพ่อบ้านพ่อเอออะไรหญิงลาตีบลองโดยปลาหลีปลาเน้นรวยก็เกิดตาก็เกิดนุเท่าไม่เท่า
เออ
เออจูเซนข้างเอาพญาเชียงคะเนี่ยเฮ้ย เออจะงอจุจ่าเด้อนุเท่าดีไม่เท่าเกตนุเท่าบัวนุเท่าฮึกเออนุเท่าซ้อไม่เท่าเออ ข้ามนุเท่า
ก็รอสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาเครื่องเซ่นไหว้ลงไปท่านก็จุดธูปจุดจุดธูปจุดเทียนบูชาแล้วก็เซ่นไหว้ นะครับคลองมาลัยศาล ประกำช้างนะครับ
ให้ถูกหวยด้วย ไปกระตันไปเบอร์นั่น
เมื่อมาลัยขึ้นขอพี่น้องได้ ยกมือนะครับยกมือไหว้ โอ้ เอาเยอะๆเลยนะครับท่านผู้หญิงก็เยอะ นะครับก็มาให้คุณตาคุณยายได้ กินได้ทานกันครับจะได้เสร็จ คุณตาคุณยายจะได้ ทานได้กินได้ทานพร้อมพร้อมกันนะครับ ท่านผู้ชายถ้าหากว่าไม่จำเป็น ขึ้นไปไหว้ข้างล่างก็ได้นะครับ
សោះលំប្រកម្មយបឺនបានដាក់សែនទាំងកដបកវតុនខោមិនថោចងចចានឹងកននឹងចៅដឺអទួតអពូអាយ៉ាអទួតបណ្ណាបណ្ណៃអឺលកអាគីមុខោមិនថោពកត្រែពកកប៉ាល់ពកសុពកសែ
หนึ่งสี่หนึ่ง ห้าเก้าแปด หนึ่งสี่หนึ่ง ห้าเก้าแปด ก็อันนี้มันเป็นเลขที่เส้นสาร ประกรรมนะครับอย่าไปคิดอย่างอื่น
เลขอะไรนะคะ หนึ่งสี่สี่
อันนี้มันเป็นหมายเลขนะครับหมายเลขประจำปี ปี ครับท่านผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้เซ่นไหว้ก็เชิญครับถ้าเสร็จแล้วนะครับจะให้เจ้าหน้าที่ยกเครื่องไหว้ ออก อ้าว
สีธนัง เยสันตานาหินากัมมายาวานิพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายัตถชาโตภเวภเว ผู้ชุจิตังสติปัญญาสันลิโควิริยามินามารารพันตุโนกาสังคาตุนชุวิเรสุเมพุทธาธิปปโรนาโทธัมโมนาโทพุทธโม นาโทปัจเจกพุทโธจะ
สวยไหมครับเนี่ยสวยมาก
ครับ ช้างไก่ปีนี้แข็งแรง นะ เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ดูที่ตรงกลางนะครับ อันเล็กสั้นตรงกลางนะครับ มันจะเข้มแข็งตรงแล้วก็ตรงปลายมันจะมี
ก็ดีมากนะครับ
ออกครับ
ท่านผู้นำฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติเกียรติที่เคารพนะครับแล้วก็คุณตา ซึ่งมาเซ่นปะกำช้างทุกปีก็มาทุกปี เสียดายใส่เสื้อไม่ได้ นะครับจะได้นี้เลยครับเดี๋ยว ดับเทียนด้วย ครับเอาไว้
โอ้เปาเปาหวยออกอะไร ฮะเปาเปาคะ
ครับก็ทาง ท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็พี่น้อง
เปาเปาหวยออกอะไรคะ
ประชาชนที่มาร่วม
โอ้ยน่ารักเนาะ
เซ่นไหว้ศาลประกรรมนะครับก็จะได้บันทึกภาพนะครับเพื่อที่จะเป็นที่
แหมอยู่ในยุคเลยยายเทศกาลวันวาเลนไทน์เลยนะผูกโบแดงเนี่ยเกิน
ระลึกใน พิธีเซ่นไหว้ศาลประกรรมในปีนี้
โอ้ยผูก
นะครับฉะนั้นก็ในการนี้ก็ขอเรียนเชิญศาลช้าง เซ่นไหว้ช้างนะครับสามเชือกเมื่อเช้าแล้วก็ตรงนี้ที่ศาลประกรรมนะครับ
เออเออ
เอาถ่ายถ่ายคู่กับช้าง ถ่ายคู่กับช้าง
โอ้ น่ารักมากเลย
เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายภาพที่หน้าช้าง เซ่นไหว้สามเชือกนะ ท่านกำนัน
ให้สิบใบ
ครับ
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก
ทีนี้ ออกห้าหก เลขท้าย พอมาปีที่แล้วนี่
หนึ่งห้าเจ็ด
จาก จากที่จุดธูปปักธูปเนาะ ก็ไม่มีใครสนใจหรอกพูดถึงว่าผมจับไม้ให้มาดูใครอยากมีโชคมีลาภ
อ่า
ก็หนึ่งห้าเจ็ด
อ่างวดที่แล้วก็คือหนึ่งห้าเจ็ด
ก็ทีนี้ก็ออกห้าเจ็ดล่าง
อืม
ทั้งสองงวดเลยงวดก่อนห้าหกงวดปีสองพันห้าร้อย
ประกาศเจ๊
หกสิบเอ็ด
อืมได้เยอะไหมครับ
ตอนนั้นก็คนพิการให้ เดินไปเส้นเสร็จเดินไปที่เขาก็หยิบให้เลย
ได้ อืม
ชุดใหญ่
ครับ
สิบใบ
แล้วงวดนี้กำนันท่านเห็นเลขยังครับ
ผมเห็นแล้วครับแต่ว่า <laughs> อย่างว่าเราเป็นเรื่องเสี่ยงโชค
อ่า
ก็ แล้วแต่ใครนับถือใครเนาะแต่คนต่าง คนนับถืออะไรถึงมาเนาะ
เจอ
ครับ
ถ้าไม่งั้นก็
เห็นเลขอะไรคะปีนี้
หนึ่งซีซี
หนึ่งสี่สี่
ครับ
หนึ่งสี่สี่ ไอ้ที่ที่ศาลพระกรรมใช่ไหมครับ
ครับที่นั่นแหละจุดธูป
อ๋อครับ
ที่กระถางธูป หนึ่งสี่สี่
งวดนี้ไปหยิบมาบ้างยังครับ
หนึ่งสี่สี่
ยังครับยัง
ยัง
ยังครับ
คาดว่าจะไปหยิบไหมเนี่ย
ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ส่วนมากจะนิ่งนะครับยังไม่นั่นเท่าไหร่
ยังไม่นั่นเท่าไหร่
ครับนอกจากว่าจากคนเอามาให้นี่ผมเอา
อืมถ้ามีคนมายื่นขายให้